โอ้มันยืดขนาดนั้นเชียว
แม่บอกขาก็ยืดเหมือนกัน
ไอ้ได้แต่ดิ้นกินไอ้ได้แบบนั้น
มันสะพานลอยเลยอ่ะ
สะพานลอยได้แต่ดิ้นกินนะไอ้ได้น้อย
สะพานลอย
อะไรอะนะคุณ
สะพานลอย
กุ้งเหรอ
จุ่ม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 
แล้วคุณลดความอ้วนเหรอเนี่ย อืม นี่ขนาดกินข้าวมาโคมหนึ่งแล้วนะ มาถึงก็กินอีกอ่ะแล้วคุณกินคุ้มเลยอิ่มจังตังอยู่ครบ
ไม่กินนะผม อีด้วยน้องอีด้วยเอา
อ้าวผู้สนับสนุน อย่างเป็นทางการ พกตังค์มาเท่าไหร่คะ
มีอยู่ ไม่เยอะประมาณสัก 200กว่าบาท
20 บาท อ๋อ
ไม่น่าจะพอเข้าใจว่า เพราะว่ากาแฟก็แก้วละประมาณ80แล้วไม่น่าจะพอ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสังคมไร้เงินสดอะนะเขาไม่ค่อยพกเงินกันแล้วเดี๋ยวเงินจะหาย